อ๋อเพราะตอนนั้น
สมัยก่อน
ครับ
เวียดนามนะมันลุกลุกเขมรด้วยใช่ไหมแล้วก็
ครับครับมันตีเขมรมาแล้วแล้วมันจะ
ตีเขมรมา
ใช่
ตีไทย
แล้วไง
เออ
มันจะยึดไทย
อ๋อ
ครับ
แต่มันเป็นเนินเลย
พวกผมเนี่ยไปเป็นแนว
ตอนนั้นมีมีสูญเสียไหม
สูญเสีย
โห
เท่าไหร่
เยอะครับ
เยอะ
ประมาณ
ก็ช่วงนั้นก็ที่จำได้ก็ประมาณสิบห้าคนหรือเปล่าครับชุดแรกเลยอ่ะ
อืม แล้วแล้วฝั่งเวียดนามอ่ะ
อ่า
body เขาเยอะตายตายเขาก็เสียอ๋อ
เขาก็เขาก็เขาก็เจ็บเยอะตายเยอะเพราะว่าเจอปืนใหญ่เรา
อ๋อ
โดนปืนใหญ่เราปืนใหญ่เรายิงแม่น
อ๋อค่ะ
ปืนใหญ่เรายิงแม่น
อ่า
นั่นแหละ นี่คือคือความเป็นมาเป็นไปของไอ้นักรบค่ายปักเนี่ย จะจะเป็นตัวหลักทุกภาคที่จะรบ
ค่ะ
ก็ไปรบกับขุนสารา
อ๋อ
ราชายาเสพติด
อ่าที่ภาคเหนือเหรอ
อ่า ครับ แล้วก็แล้วผมก็ไปใต้ลมเย็นสิบห้าสมัยแม่ทัพหาร
โห นี่ครบเลยเหนือใต้ออกอีออกตก
ปีสองหกครับ ครับ
ครับ
อีสาน
ไปไปไปทั่ว
ผมไปจังหวัดหน้าต่อ
อ๋อ
ครับ ภาคเหนือนี่บ่อย
น่านก็คอมมิวนิสต์เหมือนกันเนอะตอนนั้นอะ
ครับคอมมิวนิสต์
ครับคอมมิวนิสต์เยอะครับเขา
คอมมิวนิสต์
อ่า แล้วก็เขาคอนี่ก็จตุจตุรงค์
คอ
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่านั่นนะ